รายงานของ Henley and Partners ระบุว่าเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทำให้จีนกลายเป็นประเทศที่มหาเศรษฐีอพยพออกจากประเทศมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง คือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย คน และคาดว่าจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คนในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นอกจากปัจจัยดังกล่าวแล้ว มาตรการของภาครัฐอย่าง Common Prosperity หรือนโยบายความรุ่งเรืองร่วมกัน ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่กดดันให้มหาเศรษฐีเหล่านี้โยกย้ายความมั่งคั่งของพวกเขาไปยังประเทศที่เป็นมิตรมากกว่า เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ นโยบายความรุ่งเรืองร่วมกันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่เป็นแนวคิดที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในสมัยของประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตง แล้วก็ถูกใช้อย่างแพร่หลายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในสมัยประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิง และปัจจุบันนี้ในสมัยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นโยบายดังกล่าวก็ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยและคนจนกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจีนไม่ต้องการค่ะ แม้ว่าจะไม่ชอบใจนัก แต่รัฐบาลจีนก็ไม่ได้สุดโต่งถึงขนาดต้องกลับไปแบ่งรายได้ให้ทุกคนเท่าๆกัน ตามแบบคอมมิวนิสต์ดั้งเดิมอีกแล้ว แต่สิ่งที่รัฐบาลจีนต้องการก็คือ ความมั่งคั่งที่ทั่วถึงมากกว่า ความร่ำรวยที่ถูกกระจุกอยู่ที่คนบางกลุ่มของประเทศเท่านั้น ด้วยเหตุนี้นโยบายความรุ่งเรืองร่วมกันจึงถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง แต่ก็มีวิธีการที่แตกต่างไปจากอดีตค่ะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่จีนเริ่มเปิดประเทศ การใช้นโยบายความรุ่งเรืองร่วมกัน มุ่งเป้าให้ประชาชนมีงานทำอย่างทั่วถึง และเมื่อทุกคนมีรายได้ ความยากจนก็จะลดลง โดยข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุว่าช่วงเวลาดังกล่าวมีเศรษฐีจีนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ จี ดี พี ของจีนก็ขยายตัวเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นเวลานานกว่า สาม ทศวรรษ ปัจจุบันนี้การใช้นโยบายความรุ่งเรืองร่วมกัน มุ่งเป้าไปที่การลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ ที่กำลังขยายช่องว่างมากขึ้นเรื่อยๆ โดยข้อมูลจากรัฐบาลจีนระบุว่ารายได้ของคนเมืองมากกว่าคนในชนบทถึง สองจุดห้า เท่า ซึ่งปัญหาความเหลื่อมล้ำดังกล่าวนี้เป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไข รัฐบาลจีนจึงได้ออกแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสี่ เพื่อจะวางรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ มุ่งเน้นการเพิ่มสัดส่วนประชากรรายได้ปานกลาง การเพิ่มรายได้ของคนจน และการปรับรายได้ส่วนเกินของคนรวย รวมถึงการกำจัดรายได้ที่ผิดกฎหมายให้หมดไปจากประเทศ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็คือจีนจะหันมามุ่งเน้นการเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน มากกว่าการเติบโตเชิงปริมาณอย่างในช่วงที่ผ่านๆมานั่นเองค่ะ โดยวิธีการที่รัฐบาลจีนใช้ก็มีตั้งแต่การออกกฎหมาย การใช้มาตรการทางภาษี การบริจาคไปจนถึงการเข้าแทรกแซงธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ เพื่อจะป้องกันการผูกขาดของกลุ่มทุน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของประชาชน เพื่อจะลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือน รวมไปถึงธุรกิจที่ไม่สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เช่นธุรกิจที่มีการปล่อยมลภาวะสูงค่ะ แต่หนึ่งในกรณีที่โด่งดังก็คือ การสั่งระงับการขายหุ้น ไอ พี โอ ของ Ant Group เจ้าของ Alipay ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ Alibaba โดยตอนนั้นนะคะ รัฐบาลจีนให้เหตุผลว่าการปล่อยสินเชื่อรายย่อยผ่านแอปพลิเคชัน Alipay เติบโตอย่างรวดเร็ว และอาจจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินของจีนได้ นอกจากนี้รัฐบาลจีนยังจัดตั้งโครงการนำร่องในมณฑลเจ้อเจียง ซึ่งเป็นหนึ่งในมณฑลที่มั่งคั่งที่สุดของประเทศ เป็นมณฑลสาธิตในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน โดยตั้งเป้าหมายลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อจะเป็นโมเดลที่จะนำไปใช้ทั้งประเทศต่อไป หากพวกเขาทำสำเร็จค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการใช้นโยบายดังกล่าวนี้ เหมือนกับการทำลายคนรวยเพื่อช่วยเหลือคนจน แต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์แล้ว นโยบายที่รัฐบาลจีนทำมีเป้าหมายเพื่อกระจายความมั่งคั่งให้คนทุกกลุ่ม การที่หลายธุรกิจต้องปรับตัว หรือแม้แต่ชะลอตัวลง ถือเป็นความท้าทายที่รัฐบาลจีนจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ด้วยแผนการทางเศรษฐกิจต่างๆ รวมถึงการเหนี่ยวรั้งบรรดาเศรษฐีทั้งหลายให้ยังคงอยู่ในประเทศ เพื่อป้องกันเงินทุนไหลออก และบรรลุเป้าหมายการเติบโตแบบมีคุณภาพและยั่งยืนให้ได้มากที่สุดค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง beartai BRIEF เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เราทุกคนด้วยนะคะ